สวัสดีครับส่องกระดานเซียนวันนี้นะครับ สีขาวได้แก่เซียนบังพันรูปครับผมมืออันดับยี่สิบห้าส่วนสีแดงได้แก่เซียนหน่อยดานุภพครับผมมืออันดับเจ็ดเป็นอย่างไรไปศึกษากันครับ เริ่มกระดานมานะครับ ทั้งสองท่านได้เดินหมากซ่อนรูปด้วยโคนม้าเม็ดเหมือนกันนะครับ และทั้งเซียนบังและคุณหน่อยก็ขึ้นม้าโยงขวาเหมือนกันครับ ในตานี้ครับคุณหน่อยได้ทิ่มเบี้ยนะครับผมมาที่ชอช้างห้าครับทำให้เซียนบังนะครับเอาเรือมาคอยผูกเตรียมจะตีเข้าทางที่ชอชิง หลังจากนั้นครับเซียนหน่อยก็ได้กินแลกกันเข้าไป ต่อมาครับเซียนบังเป็นฝ่ายกินก่อนบ้างโดยกินที่เบี้ยงองูห้าเข้าไปนะครับผม และเซียนบังครับผมบุกต่อที่ช่องจอสี่ตานี้นะครับเป็นตาที่เซียนบังได้เปรียบแต่เซียนหน่อยไม่กินนะครับเดินโคนแทน เมื่อเซียนหน่อยไม่กินเข้ามานะครับเซียนบังก็เลยทำการกินทำลายหน้าเบี้ยทั้งหมดนะครับ และเมื่อเซียนหน่อยนะครับผมเดินเบี้ยคว่ำตัวนี้นะครับทำให้เม็ดขาดนะครับ เซียนบังจึงเดินม้าไปจับเม็ด เซียนหน่อยแก้โดยการเอาโคนมาผูก ทั้งสองฝ่ายต่างถอยม้าถอยโคนเพื่อเตรียมเอาเรือเข้าปะทะกันนะครับผม แต่ในขณะที่เซียนหน่อยนะครับผมจัดทรงเรือเตรียมบุกทางปีกซ้ายนะครับ แต่เซียนบังจัดม้าเพื่อจะไปบุกทางปีกขวา แต่เหมือนทั้งสองท่านจะรู้ทันกันนะครับ จึงเอาม้าไปวางขวางตาเดินม้าไว้ แต่แนวทางการซ้อนเรือของคุณหน่อยยังอยู่นะครับ ดังนั้นดูกันว่าตรงนี้จะปะทะกันแล้วจบแบบไหน เนื่องจากการปะทะในครั้งนี้นะครับผมเซียนบังเป็นฝ่ายกินเข้าไปก่อนนะครับ ทำให้เซียนบังรักษาเรืออีกลำไว้ได้ เซียนหน่อยครับผมเร่งทำเกมบุกจากทางปีกซ้าย ส่วนเซียนบังครับหมุนม้าเพื่อกลับเข้าสู่เซ็นเตอร์ และตานี้ครับผมเซียนบังเดินเม็ดเข้าไปผูกกับเบี้ยนะครับผม แต่คุณหน่อยครับเลือกที่จะกินนะครับ แม้ว่าจะได้สองแต่ก็เสียคนหนึ่งตัวเลยทีเดียว เซียนบังครับเดินม้าจับโคนนะครับผม เซียนหน่อยเอาเรือผูกโคนไว้ ตอนนี้ครับผมเซียนบังนะครับเริ่มเดินตัวหมากมาเกาะกลุ่มกันไว้นะครับและเหมือนจะเทกำลังไปทางปีกขวาของกระดาน เซียนหน่อยครับผมจึงทิ่มโคนไล่ม้าไปหนึ่งทีครับผม เซียนบังครับขยับม้าไปหลบริมกระดาน เซียนหน่อยนะครับก็ขยับโคนมาบีบพื้นที่อีก เซียนบังก็เลยขยับโคนตามเข้ามาด้วยครับ และเซียนบังครับผมสลับม้านะครับผมเพื่อที่จะปะทะกันที่ฉอชิงห้านะครับ คุณหน่อยก็ยังไม่ยอมนะครับผมเอาขุนขึ้นมาผูกอีกตัวหนึ่งทำให้ขุนอยู่ในตำแหน่งอันตรายนะครับผมเซียนบังนะสามารถที่จะเอาเรือมากดได้ คราวนี้ครับผมเหมือนเซียนบังจะเปลี่ยนกลยุทธ์นะครับผมเปลี่ยนจุดปะทะจากชอชิงเป็นจอจานห้านะครับ เมื่อการแลกกันจบลงตรงนี้นะครับผมเซียนบังนะครับเตรียมจะบุกเอาม้าขึ้นด้านริมนะครับแต่เซียนหน่อยบุกลุกเข้าไปแล้วครับผม เซียนบังนะครับผมเอาเรือมาบังนะแต่เซียนหน่อยขยับไปจับเบี้ย เบี้ยตัวนี้นะครับไม่รู้ว่าสำคัญมากขนาดไหนแต่เซียนบังถอยม้าจากริมกระดานมาเพื่อผูกเลยทีเดียว เซียนหน่อยก็ถอยหลบไปก่อนยังไม่กินนะครับ เพราะมีตาเด็ดคือตานี้นั่นเอง เซียนบังครับผมก็ยังเอาเรือมาผูกเบี้ยตัวนี้นะครับ เซียนหน่อยเอาเรือมาจับเบี้ยตัวนี้อีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นเซียนบังก็เอาม้ากลับมาผูกครับ เซียนหน่อยครับผมทิ่มเบี้ยคว่ำเข้ามา เซียนบังครับเอาขุนขึ้นไปกันไว้ว่าถ้าจะกินก็คงได้กินสองแต่หารู้ไหมครับเซียนหน่อยทิ่มเบี้ยหงายเข้ามาครับผมทำให้เรือยืนไม่ได้ หลังจากนั้น จึงยอมเสียเบี้ยตัวนี้ไปนะครับ แต่การที่เซียนบังหลบเรือมาตานี้นั่นเพราะว่ามีวิธีจะเอาเบี้ยคืนอยู่แล้วนั่นเอง ครับ และกระดานนี้ก็จบลงด้วยการเสมอครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ